จากที่เพิ่งรีวิวของแต่งบ้านไปนะครับผมก็เดี๋ยวมารีวิวของแต่งรถกันดีกว่าจาก Carnival เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นอะไรครับ let's go เฮ้ยสวัสดีครับผมฟิลครับจาก Channel Field on Feet Channel ที่พาเพื่อนไป on feet ในสถานที่ต่างๆนะครับสุดเฟี้ยววันนี้ผมจะมารีวิวเป็นกรอบทะเบียนของ Carnival ที่เพิ่งออกวันที่ สี่ เดือน เจ็ดตั้งแต่เวลา สิบโมงนะครับผม สิบโมงเป๊ะผมกดมาเลยเป็นสีขาวนะครับไม่ได้ถ่ายตอนกดนะเพราะคิดว่ามันไม่น่ากดยากอะไรขนาดนั้นก็ไม่ได้กดยากจริงๆนะครับผมซึ่งของเนี่ยก็มาส่งแล้วนะนี่ กล่อง Carnival นะครับมันจ่ายปลายทางจ่ายโอนหรือว่าจะจ่ายบัตรเครดิตได้หมดเลยนะครับทางแอป Carnival รองรับเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่าอ๋อกล่องก็จะเป็นกล่องของ Carnival เองเลยนะส่งจากเคอรี่นะแกะเลยดีกว่า เปิดมาก็จะได้เป็น Carnival นะครับผมข้างในเป็นสติกเกอร์แล้วก็เป็นใบเสร็จ ของทาง Carnival นะครับผมผมสั่งเป็นกรอบป้ายทะเบียนสีขาวนะครับไม่มีอะไรแล้วนะรับประกันสามปีด้วยนะครับผมสำหรับกรอบป้ายทะเบียนนะครับผมสั่งเป็นสีขาวเดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ
Okay.
let's go มาดูส่วนของ detail ของป้ายทะเบียนกันดีกว่าผมสั่งเป็นสีขาวนะครับผมถ้าใครชอบสีดำก็สั่งมาได้นะเขามีสีดำสีขาวตอนนี้เห็นว่าของหมดแล้วนะลองไปหา resell ดูแต่ไม่น่าแพงมากถุงนะครับเป็นถุงสีดำแล้วก็เขียนว่า Carnival เป็นเป็นฟอนต์ใสนะไม่ใช่ฟอนต์สีขาวนะครับผมตรงนี้เป็นดาวสีขาวสามดวงแล้วก็เป็นเว็บของ Carnival บี เค เค นะครับผมที่ผมสั่งมานี่เป็น โค้ดนะครับผมแล้วก็เขียนว่าโมเดล Carnival เอช ดี ยี่สิบ License Plate สีขาวผมซื้อมาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับรวมส่งแล้วเดี๋ยวดูข้างในกันดีกว่า
Okay.
เป็นถุงซิปล็อกนะครับผมที่จะแถมนะครับผมก็จะเป็นสติกเกอร์แปะบนกระจกอะหนึ่งแผ่นนะครับผมแล้วก็จะเป็นป้ายเป็นกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยสองอันก็คือหน้ารถกับหลังรถอย่างละอันนะเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับผมกรอบนะครับเป็นสีขาวนะแล้วก็เขียนว่า Carnival ตรงนี้เป็นสีขาวขุ่นแหละแล้วก็เป็น Carnival ฟอนต์เป็นมิติออกมานะครับผมมีเป็นริ้วออกมาให้มันดูมีมิติมากขึ้นซึ่งดูสวยนะแล้วก็ข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับเป็นกรอบทะเบียนธรรมดานะครับรับประกันสามปีนะกรอบทะเบียนตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันดีกว่าวิธีใส่นะครับผมเขาบอกว่านี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เขาบอกว่า ดึงกรอบป้ายทะเบียนด้านนอกออกโดยดึงจากด้านซ้ายไปทางขวาแล้วดึงด้านล่างนำทะเบียนทาบกับแนวติดกรอบป้ายทะเบียนดึงกรอบป้ายทะเบียนด้านหน้าออกยึดสกรู เอ็ม สิบ ล็อกกรอบป้ายทะเบียนนะครับติดกับกันชนหน้าหลังนำป้ายทะเบียนรถยนต์วางสไลด์กับกรอบป้ายทะเบียนด้านบนกดแผ่นป้ายทะเบียนให้ลงล็อกที่ด้านล่างทั้งสามจุดแล้วก็นำกรอบป้ายด้านหน้าที่ดึงออกมาปิดทับป้ายทะเบียนรถยนต์ที่ติดเข้าไปและกดล็อกที่ตัวบังคับล็อกสิบจุดมีน็อตให้ด้วยครับเดี๋ยวนะโอ้น็อตเยอะนะเนี่ย น็อตเยอะน็อตแยะเลยครับ Detail ก็มีประมาณนี้ครับ ให้ทะเบียนมา สอง กรอบเนาะรับประกัน สาม ปี ป้ายทะเบียนก็แข็งแรงนะ แล้วก็มีน็อตมาให้นะครับผม แล้วก็มีตัวสติกเกอร์ที่ติดกับกระจกมาให้ หนึ่ง ชิ้น ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ detail ก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวป้ายทะเบียน Carnival สีขาวนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งแล้วผมสั่งในแอปของ Carnival มานะครับผม แล้วก็มาวันแรกหมดเลยทั้งสีขาวและสีดำมันมี สอง สีนะครับผม ใครสนใจลองไปหาใน resale เอา แต่ว่าผมว่าราคามันไม่แพงมาก และใครที่ซื้อมาแล้วนำไปติดกับป้ายทะเบียนรถยนต์ของตัวเองแล้ว อย่าลืมมาอวดกันใน Facebook Fanpage ของผมหรือว่า IG ผมได้นะครับผม และอย่าลืมครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Field on Feet ด้วยนะครับผม คลิปหน้าฟิลพาไป on Feet ที่ไหนจะรีวิวอะไร แล้วเจอกันครับผม Let's get it.